นี่ครับไม่ใช่เพียงแค่ร้านอาหารนะครับแต่มันก็หมายถึงรูปแบบการทำเกษตรที่เรียกว่าอาจจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการเนาะ
ครับใช่ก็ครอบคลุมทุกทุกอย่าง
อืม อืม
และเป็นอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็เป็นเกษตรกรรมด้วย
อืม
ที่อยู่ร่วมกันโดยการอาศัยกันอย่างลงตัว
อืม
นะครับไม่ว่า
คุณอดิศักดิ์นี่จบอะไรมาครับ
ผมจบ วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวกรรมไฟฟ้า
ใช่
อืมอย่างนี้น้อยมาทานอาหารก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ใช่ครับเป็นแหล่งเรียนรู้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนละแวกนี้ก็มีงานทำด้วย
นี่นะครับ อืม อ๋อนั่นแหละครับคือคอนเซปต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือคอนเซปต์เลยคือการมีงานทำนี่มันทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นมาก
อืม
นะครับคนเรานี่มีความสามารถทุกคนนะครับแต่ว่าโอกาสมันไม่เหมือนกัน
ครับผม อืม
ครับในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราได้รับการศึกษาเราได้เหมือนตัวแทนของชาวบ้านคนหนึ่งนี่แหละ
อืม
เหมือนลูกหลานที่ไปศึกษามา
อืม
แล้วก็ได้ไปทำงานที่ดีก็มีรายได้
อืม
ก็รายได้กลับมาพัฒนาชนบทที่เราอยู่
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้พาทุกคนได้มาดูร้านอาหารร้านหนึ่งที่ทำในรูปแบบที่เรียกว่าเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะครับตามที่เห็นเลยเห็นลงใน Facebook นะครับผมก็เลยอยากจะมาดูให้เห็นกับตานะครับพอได้มาเห็นแล้วก็โอ้โห เนี่ยแหละครับอาจจะอยู่ไกลจากในเมืองหน่อยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมาถึงมันก็จะหายเหนื่อยตรงที่ว่าเนี่ยครับสภาพบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนึ่งที่อยากจะกลับมาพัฒนานะในหมู่บ้าน แนวคิดก็คือ เดี๋ยวจะต้องฟังจากตัวเองนะครับเท่าที่ผมสัมภาษณ์มาเบื้องต้นก็คือน้องบอกว่า อยากจะให้ชุมชนในหมู่บ้านได้มีงานทำนะครับก็เลยมาคิดว่าจะทำอย่างไรดีตอนแรกก็เริ่มต้นจากโรงน้ำดื่มถัดจากนั้นพอเป็นโรงน้ำดื่มก็มองว่าเรามีน้ำทิ้งก็เลยทำเป็นรูปแบบของคำว่าเกษตรผสมผสานถัดจากนั้นก็ทำเป็นร้านอาหารขึ้นมา รูปแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอเจ้าของกันสักหน่อยครับเจอเจ้าของแล้วครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าของสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยครับผม
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อนายอดิศักดิ์คงสุบรรณนะครับปกติก็ทำงานอยู่บริษัทเอกชนที่อมตะนคร
ครับผม ครับ อืม
นะครับซึ่งตัวผลงานนี้ผมก็จะทำในช่วงวันหยุด
ครับผม
เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
นะครับก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ผมก็จะ เดินทางช่วงเย็นวันศุกร์นะครับเพื่อที่จะมาก่อสร้างเพื่อที่จะมาทำร้าน
อืม
ทุกๆอาทิตย์
ครับผม
นะครับแล้วก็จะกลับไปทำงานตอนเย็นวันอาทิตย์ ก็ได้พักนิดนึงก็ทำงานต่อวันจันทร์
อ๋อแสดงว่าปกตินี่อยู่อมตะนคร
ครับผมอยู่อำเภอ
ปัจจุบันนี้ออกมายังครับเนี่ย
ยังครับยังทำงานอยู่ใช่ครับ
ก็ยังอยู่ ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่นั่นแต่ตอนนี้คือเสาร์อาทิตย์ก็หยุดมาบริหาร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผมก็มา
อืม
ทำให้กับพ่อแม่ช่วยดูแลในช่วงวัน
ครับผมอืม
วันวันธรรมดาครับก็
ครับผม
มา ทำร้านนะครับ
ตอนแรกนี่เปิดเป็นแบบไหนครับ
อันดับแรกเลยนะครับผมก็ทำเป็นโรงน้ำดื่มก่อน
อืม
นะครับซึ่งผมมองเห็นว่า น้ำดื่มเนี่ยเป็น ทรัพยากรที่ ที่คนขาดไม่ได้
อืม
นะครับแล้วก็แถวนี้ละแวกนี้ก็ยังไม่มี
ครับผม
ผมก็เลย สร้างโรงงานน้ำดื่มขึ้นมานะครับพอสร้าง
อืมโรงน้ำดื่มจะอยู่ด้านนู้นนะครับเนาะ
อยู่ตรงนู้นครับโรงงานน้ำดื่มเป็นโรงงานน้ำดื่มรุ่งตะวัน
อ่าอยู่ด้านนู้นนะครับด้านนู้น อ่าด้านนู้น
พอทำโรงงานน้ำดื่มเสร็จปุ๊บ ทีนี้การทำน้ำดื่มมันก็ย่อมมีน้ำทิ้ง
อืม
พอมีน้ำทิ้งผมก็เลยเอาน้ำทิ้งมาเลี้ยงปลา นะครับพอเลี้ยงปลาเสร็จปุ๊บระบบนิเวศมันก็
อืม
สมบูรณ์
อืม
นะครับเราก็จะสามารถปลูกพืช ปลูกอะไรได้ ได้ได้หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะ
อืม
จะออกในแนวเกษตรพอเพียงนะครับแล้วก็ เป็นปรัชญาของพ่อหลวง
อืม
นะครับรเก้านะครับที่
ครับผม
ให้เราพึ่งตนเองได้มากที่สุดนะครับ
อืมน้ำคือชีวิตเนาะ
ก็ ใช่ครับ
เราได้เปรียบอยู่แล้วตรงที่เรามีน้ำทิ้ง
ใช่ครับ
ก็เลยเอาน้ำทิ้งตรงนั้นมาบริหารจัดการ
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วถัดจากนั้นเมื่อมีน้ำอย่างที่บอกครับว่านี่ครับ คุณอดิศักดิ์ก็จะทำนี่ครับรูปแบบของเกษตรใช้เรียกว่าเป็นเกษตรแบบพอเพียง นะครับนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับได้มาทำเป็นแบบนี้นะครับเล็กๆน้อยๆแต่ว่า เราก็จะมีกิน
ใช่ถูกต้อง
อืมและ
ก็คือ step แรกคนเขาจะไปหาเงินโดยการขายน้ำ
อ่า
พอไปขายน้ำเสร็จปุ๊บ ก็ถ้าได้เงินมาปกติก็ต้องเอาเงินไปซื้อกินแต่อันนี้คือมีรายได้เสร็จปุ๊บพอได้เงินมา
อืมฮึ
ก็ไม่ได้ไปซื้อกินเพราะว่าเราปลูกไว้แล้ว
เราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับอืม
ใช่เรามีปลามีผักทุกชนิดที่เรากินได้นะครับ
นี่ครับมะเขือ
อย่างที่เรากินได้เลย
ผักปลาพริกพวกนี้ก็มีส่วนปลาก็จะอยู่ในสระเนาะอ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูปลาด้านนู้น
ใช่ครับ ได้ละเดินเชิญครับ
นะครับ แล้วทำไมคิดยังไงถึงมาเปิดร้านอาหารแบบนี้ครับ
ผมก็ ไปดูงานหลายๆที่
ครับ
นะครับก็มองเห็นว่าเออเทรนด์ แล้วก็กระแสเกี่ยวกับแลนด์มาร์กเนี่ย
อือฮึ
มันมาค่อนข้างแรง
อืม
นะครับเกี่ยวกับแลนด์มาร์ค เกี่ยวกับพวกห้อยขา
อืม
บันไดสวรรค์หรือแม้กระทั่งสไตล์กระท่อมนะครับมันมาค่อนข้างแรงผมก็เลยมองคิดว่า
อืม
เด็กวัยรุ่น ที่อื่นอ่ะ
อืม
เขาสามารถที่จะไปถึงได้แต่วัยรุ่นบ้านผมเนี่ย
อืม ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs>
ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยคิดว่าเออเราก็มีบรรยากาศแล้วก็มีวิวที่มันสามารถที่จะทำได้
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจทำนะครับก็ทำเองนะครับไม่ได้จ้างใครเลย
อืม ทำเองเหรอครับเนี่ย
ทำเองทุกอย่างเลยครับ
โอ้
ก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นบันไดสวรรค์การออกแบบตามหลักวิศวกรรมทั้งหมด
อืมฮึ
นะครับออกแบบเองแล้วก็
ขอโทษนะครับน้องคุณอดิศักดิ์นี่จบอะไรมาครับ
ครับ ผมจบ วิศวกรรมไฟฟ้า
วิศวกรรมไฟฟ้า
ใช่
อืม
แต่ว่าตอนไปทำงานนี่จะอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้าวิศวกร
ครับผม
ก็พอรู้แล้วก็พอที่จะมีที่ปรึกษาเกี่ยวกับ
อืม
การก่อสร้างทุกอย่าง
หลักการก็พอที่จะรู้เบื้องต้นอ่า
ใช่ใช่ครับพอดีไซน์ได้ครับ
ครับผมนี่ครับก็ได้มาทำในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นเกษตรผสมผสานและเกษตรเชิงท่องเที่ยวน้ำทิ้งจากการนู่นเลยครับจากการบำบัดในเรื่องของการทำน้ำดื่มก็เอามาทำเลี้ยงปลาน้ำเลี้ยงปลา
ครับ
ใช่ไหมครับพอน้ำที่มันเยอะเกินไปเราก็เอาไปปลูกผัก
ใช่ครับ
อ่าเป็นประมาณนี้เชิญด้านนี้หน่อยครับ
ครับ
ตรงนี้ส่วนร้านอาหารที่เราได้เห็นตรงนั้นนะครับมีปลาพงปลาเผาก็มาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เอ่อมี วัตถุดิบที่เราทำเองนะครับวัตถุดิบที่เราทำเองซึ่ง
อืม
ก็เป็นปลาที่เป็นออร์แกนิก
อืมฮึ
นะครับเราไม่ได้ไป อะไรกับมันมากครับไม่ได้ให้เคมีอะไรมากก็
อืม
ให้อาหารทั่วไปปกติ
ประมาณว่าเราไม่ได้เล่งเหมือนกับปลาที่เขาเลี้ยงขายทั่วไปเรา
ใช่ใช่ครับอันนี้เราเลี้ยงนานครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเหมือนกับปลาบ้านๆเราเนาะ
ใช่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 
นี่ครับประมาณนี้ อ่าเยอะเลยอาจจะมีตายบ้างนะครับก็ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
มีตายเพราะว่า เขาน่าจะ อ่าไปไปจับมันแล้วครับขึ้นมาแล้วน่าจะลืมวางลง <laughs> มาเลย
อืมประมาณนั้นไอ้วันนี้ที่ที่เราจับกันนะใช่ไหมครับอืม
ขาดออกซิเจนครับ ใช่ใช่ก็กลับจับไปเผานี่แหละครับ <laughs> จับไปเผากัน
ประมาณนั้นอ๋อวันนี้จับไปแล้วก็แบบอาจจะ มันอาจจะมาขึ้นมาแล้วแบบหายใจแล้วมันอาจจะ เริ่มไม่ไหวแล้วมันก็เอาลงไปก็เลยไม่รอด
อ่าใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มุมนี้เนี่ยครับ
ใช่
ใต้ร่มไผ่ถ้าเกิดว่ามีซุ้มเนื้อยงเนื้อย่างมาเนี่ยก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะอนาคตคงจะแบบมีซุ้มทั้งหมดใช่ไหมครับนี่
อ่าใช่ อ่าใช่ก็วางแผนว่าจะรอบบริเวณบ่อตรงนี้
คาดว่า ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปก่อนใช่ไหมครับอ่า
นะครับ ใช่ค่อยเป็นค่อยไปก่อน
โอเคเดี๋ยวเดินไปดูกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ครับไม่ใช่เพียงแค่ร้านอาหารนะครับแต่มันก็หมายถึงรูปแบบการทำเกษตรที่เรียกว่าอาจจะเป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการเนาะ
ครับใช่ก็ครอบคลุมทุกทุกอย่าง
อืม อืม
และเป็นอุตสาหกรรมด้วยแล้วก็เป็นเกษตรกรรมด้วย
อืม
ที่อยู่ร่วมกันโดยการอาศัยกันอย่างลงตัว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการ การ control ในเรื่องของการ ถังแตกที่เราทำนี่ครับทุกอย่างเราจะเอามาทำโคมไฟตรงนี้
ตรงไหนฮะ
นะครับโคมไฟทุกตัวเนี่ยจะเป็นมาจากถังแตกทั้งหมดเลย
อ๋อไอเห็นที่เห็นน่ะคือคือถังน้ำดื่มใช่ไหมโอ้ผมก็ลืมดูอ่ะเราเดินไปดูกัน
อ่าใช่ครับ ใช่ถังน้ำดื่ม อ่าไปดูครับไปดูได้
นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีน้ำการเกษตรหัวใจสำคัญคือน้ำพอมีน้ำปุ๊บ
ใช่
นี่
อ่าตรงนั้นจะเป็น เลี้ยงกบ
อ่าตรงนั้นเลี้ยงกบเนาะ
นะครับเลี้ยงกบครับ
นู่นนะครับก็สามารถที่จะมาดูเพื่อที่จะเป็นต้นแบบในการที่จะเอาไปทำได้สำหรับคนที่มีทุนน้อยก็ไม่ได้หมายความจะต้องทำให้เหมือนเขาแต่ว่าตรงนี้คือศักยภาพน้องพอที่จะทำได้เพื่อที่จะให้หลายๆคนได้มาอย่างน้อยมาทานอาหารก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ใช่เลี้ยง ใช่ ครับ ใช่ครับเป็นแหล่งเรียนรู้ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนละแวกนี้ก็มีงานทำด้วย
นี่นะครับ อืม อ๋อนั่นแหละครับคือคอนเซปต์ใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับคือ concept เลยคือการมีงานทำนี่มันทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นมาก
อืม
นะครับคนเรานี่มีความสามารถทุกคนนะครับแต่ว่าโอกาสมันไม่เหมือนกัน
ครับผม อืม
ครับในเมื่อเรามีโอกาสแล้วเราได้รับการศึกษาเราได้เหมือนตัวแทนของชาวบ้านคนหนึ่งนี่แหละ
อืม
เหมือนลูกหลานที่ไปศึกษามา
อืม
แล้วก็ได้ไปทำงานที่ดีก็มีรายได้
อืม
ก็รายได้กลับมาพัฒนาชนบทที่เราอยู่
เราอยากจะให้ชุมชนแถวบ้านนี้มีรายได้แบบยั่งยืน
นะครับ ถูกต้องครับ
อ่าเหมือนเหมือนคุณอดิศักดิ์พูดเมื่อกี้ว่าพอไปทำงานพอมีเงินพอให้เงินมาก็หมด
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นแล้วสิ่งที่คิดก็คือ
ก็คือการให้อาชีพ
ให้อาชีพอืม
มาครับดีกว่าการให้เงิน
อืมอย่างเช่นตอนนี้ให้อาชีพอะไรบ้าง
ผมมีอาชีพคือ คนทำโรงน้ำดื่มเนี่ย
อืมฮึ
ก็จะมีอาชีพเกี่ยวกับการทำโรงน้ำดื่ม
ครับผม
นะครับพ่อค้าที่เขาไม่ได้ทำแต่เขามาซื้อไปขาย
อืมฮึ อืม
เขาก็มีอาชีพของเขาไปอีก
เขาก็มีรายได้จากการขายน้ำอืมแทน
นะครับ ใช่ แล้วก็
แทนที่เราจะไปซื้อน้ำจากที่อื่นแต่ตรงนี้คือน้ำจากชุมชนของเราเลย
ใช่ ใช่ผมขายให้ราคาที่ที่ถูกมาก
อ๋อ ถูกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ราคาที่ถูกมากเลย
อืม แล้วพี่ๆน้องๆก็จะมีรายได้โดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
ถูก ถูกต้องครับถูกต้อง
ได้อยู่กับครอบครัวมีเวลาเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ครับเดินไปดูวัวดูควายฝั่งด้านนู้น
ใช่ อ่าใช่ใช่
ข้างๆนี่คือที่นาเนาะ
ใช่ครับที่นา
อ่า
ก็ถ้าเราปล่อยให้มันแห้งแล้งมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับข้างๆ
ด้านข้างทั่วๆไปอือฮึ
ใช่ทั่วๆไปก็จะแห้งแล้งประมาณนี้
อืม อืม
แต่ก่อนที่ตรงนี้ก็แล้งอย่างนั้นแหละแต่เราก็พยายามที่จะปรับปรุงมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับผม อืม
เปิดไฟซุ้มเนาะให้สวยนะครับ
อ่าครับ ตอนนี้เปิดไฟซุ้มแล้วนี่ครับเปิดขึ้นมาแล้ว
อ่า
เวลาในขณะนี้คือ สิบแปดนาฬิกานะครับโดยประมาณตอนนี้เปิดไฟแล้วนะครับนี่ครับมีสีสันครับ อ่าวัยรุ่นวิศวกรไฟฟ้าคนหนึ่งครับจบมาแล้ว อยากจะนำสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นความหวังของชุมชนที่เราเรียนจบมานะครับไม่ได้ใช่เพียงแค่จะไปให้ตัวเองมีอาชีพที่มั่นคงเท่านั้นแต่ก็นำสิ่งที่เรียกว่าความรู้ตรงนั้นกลับมาพัฒนาบ้านของตัวเอง อยากจะให้ตัวบ้านของตัวเองมีแลนด์มาร์กอยากจะให้ชุมชนของตัวเองมีงานทำแล้วก็อยากจะให้วัยรุ่นในหมู่บ้าน นะครับได้มีแหล่งที่เรียกว่าเป็นแหล่งแลนด์มาร์กในการที่จะมาทานอาหารเนาะแทนที่เราจะไปไกลๆในเมือง
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แต่วันนี้เราดึงคนในเมืองเข้ามาสู่บ้านนอก
ถูกต้องครับ <chuckles>
อ่าแล้วก็จะ แทนที่เขาจะมาเขาก็ไม่ได้มาอย่างเดียวบางครั้งเขาอาจจะแวะซื้อนั่นซื้อนี่
ถูกต้องครับ
อ่าเห็นนั่นเห็นนี่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
นี่เลย
ถ้าเรามาในหน้าที่เขาปลูกข้าวโพดคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็มาซื้อข้าวโพดได้
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าเป็นอาจจะเป็นจุดสนใจพิเศษหน่อยที่เราสร้างขึ้นมา
อืม อืม
ด้วยต้นทุนที่เราพอสร้างได้
ครับผม
นะครับทำให้ทุกคนที่อยู่ในชุมชนได้ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็ประมาณนี้
อืม แสดงว่าถ้าในกรณีที่ชาวบ้านเรามีเกี่ยวกับผลิตผลทางการเกษตรก็สามารถที่จะเอามาวางขายได้แถวนี้ได้อืมเพราะเราไม่ได้ขาดทุนอะไรเนาะ
ใช่เอามาขายได้เลยครับไม่มีห้าม ไม่ได้ขาดทุนอะไรครับ
แต่เราเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราด้วยโอ้เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับขออนุญาต
ถูกถูกต้องครับถูกต้องเลย ใช่ครับ
พาชมด้านนู้นครับ
เชิญครับ
แล้วไอเดียที่ไอทำในรูปแบบแบบนี้เนี่ยเดินเลยครับเดินเลยครับ
ครับ
อ่าตอบไปเลยคือตอนนี้นี่คือไอพวก ซุ้มอะไรต่างๆเหล่านี้คือก็ไปศึกษาดูงานมาหลายๆที่ใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปดูไม่ว่าจะเป็น
อืม
หลายๆที่นะครับ
อืม
มันหลายที่อยู่บ้านเราก็มีในที่ที่มันค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงหลายๆที่
ครับผม อืม
ผมก็เลยนำสิ่งดีๆหลายๆจุดมารวมกันไว้ตรงนี้นะครับให้มัน
ครับผม อืม
ให้มันดูดีครับให้มันรู้สึกว่ามันดึงดูดคนมาได้เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะอยู่กลางทุ่งนาเนาะครับการไปมาก็ข้างลำบาก
ครับผม <laughs> จุดเด่น อืม
แต่ถ้าทำมามาถึงเหมือนที่พี่บอกถ้ามาถึงก็จะหายเหนื่อยใช่ครับ
หายเหนื่อยเนาะ อ่าย้อนกลับไปดูโคมไฟด้านบนนี่ครับ
พวงไฟจาก
วิศวะไฟฟ้า
อ่า
อุปกรณ์โคมไฟฟ้าเนี่ยครับ ทำมาจากไอ ขวดน้ำดื่มครับแล้วมันที่มันเสียๆก็ตัดออกนะครับ
อ่าใช่ครับ
เนี่ยก็เป็นหลอดไฟนี่ครับ
ใช่
เอาความรู้ที่ตัวเองไปร่ำเรียนมาแล้วก็ถัดจากนั้นเมื่อตัวเองพอที่จะมีเงินสักนิดนึงก็ไม่ได้ทิ้งชาวบ้านก็นำสิ่งที่เรียกว่ารายได้ย้อนกลับมาหาชาวบ้านมาพัฒนาบ้านเรา
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนู้นครับที่เห็นปลูกผักปลูกอะไรอยากจะไปดูฝั่งด้านนู้นกัน
ได้ได้ครับ ได้ได้เดี๋ยวผมพาไปดูครับ
ไปดูกันครับ
เปิดไฟไหมครับเดี๋ยวผมเปิดให้เปิดไฟไหม
อืม เปิดไฟฮะโอเค
อ่าโอเค
ครับ <laughs> นี่ครับ น้ำดื่มรุ่งตะวันครับ
ใช่ครับ
ด้านหลังรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจหรือข้อมูลการติดต่อนะครับเราสามารถที่จะทักมาสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์คุณอดิศักดิ์ครับ
ครับ ศูนย์แปดสี่ เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดสามเก้าครับ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดแปดสามเก้า
เจ็ดแปดสามเก้า นะครับถ้าจะโทรมาถาม
ครับ
ทางมาอะไรไงแบบไหนก็
ครับ
ทักเข้ามาสอบถามได้นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับที่ผมไปอุบลราชธานีนะตอนนั้นเขาจะมีป้ายนั่นนู่นนี่แต่ของเขานี่จะเป็น
ใช่ครับ
ที่นั่งกินกาแฟใต้ต้นไม้แต่ว่าตรงนี้ก็คือเนี่ยครับก็คือบ้านต้นไม้แต่ตรงนี้ไม่ใช่ละนี่เป็นแบบนี้เลย
อืม ครับ สวยครับ
ก็นำมาปรับประยุกต์เอาแล้วปรับประยุกต์เอานะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
เป็น
เป็นไม้ในชุมชนแถวบ้านเรานี่แหละไม้ไผ่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับ
ก็ไปไปขอซื้อ
ก็ อืมฮึ
ไปขอซื้อชาวบ้านมาชาวบ้านก็มีรายได้
อืมชาวบ้านก็มีรายได้เราก็รายได้ได้วัตถุดิบในราคาที่ถูก
<laughs> ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อ่าอย่างน้อยๆคืออย่างที่ พูดกันเมื่อกี้ว่าน้องทำให้ชาวบ้านมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเกิดว่ามองไปด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นวัวเป็นควายทั่วไปถ้าเราปล่อยพื้นที่ให้เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากรูปแบบเดิมๆแต่ วันนี้ครับน้องก็ได้มาเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นเกษตรผสมผสานแล้วก็เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว
ครับ
แวะกันเข้ามาได้ครับทุกๆวันเปิดตั้งแต่เวลา
เปิดตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่ม
อืม
ครับ
ก็ประมาณสี่โมงเช้าเนาะสี่โมงเช้าถึงสี่ทุ่มโดยประมาณ
ทุกวัน ใช่สี่โมงเช้า ใช่ครับ
ครับก็ แวะกันเข้ามาได้ครับมีอาหารหลายๆอย่างนานาชนิดขออนุญาตพาไปดูบริเวณตรงกลางครับผมยังไม่ได้เดินไปดูเลยไปเดินดูตรงกลางหน่อย
ได้ ได้ครับเชิญครับ
คอนเซปต์ก็อย่างที่บอกครับว่าอ๋อลืมถามชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อโอ๊ะครับชื่อโอ๊ะ
อ่าขออนุญาตเรียกสั้นๆน้องโอ๊เนาะ
ได้ครับผม
อ่าครับ เด็กรุ่นใหม่ครับก็จะมีความคิดอยากจะให้มีคนแบบนี้ทุกๆตำบลทุกๆอำเภอนะครับคืออย่างน้อยๆแล้วนั้นก็จะเป็นการสร้างรายได้เป็นการที่จะทำให้ชุมชนเราเนี่ยไม่ต้องไปทำงานไกลที่ไหนนี่ครับตรงนี้ โอ้โห มองไปครับอันนี้คือสภาพตอนเย็น เป็นประมาณนี้ ทางด้านนี้ ถ้าในกรณีเราอยากจะนั่ง หย่อนขาใช่ไหมนั่งตรงนี้ได้
ครับ ใช่นี่จะเป็นห้อยขาที่มาของคำว่าห้อยขานาลุ่ง
อืม ห้อยขาอ๋อ ขออนุญาตเดินเดินดูหน่อยฮะ
เชิญครับเชิญครับ
มานี่ครับ อืม เป็นประมาณนี้ครับอาหารมีอะไรบ้างครับ
ก็มีหมูกระทะนะครับปลาอบโอ่ง
อืม
แล้วก็ส้มตำยำ
อืม
แล้วก็เป็นกาแฟเครื่องดื่มทุกอย่างมีครบครับ
อ่า เห็นราคาก็ไม่แพงด้วยนะอย่างเช่นชากาแฟก็แก้วละยี่สิบสามสิบเอง
ครับ ใช่ครับขาย
แต่ถ้าในเมืองเช่นเราไปอเมซอนนะสี่สิบห้าสิบเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันครับ
เชิญเชิญครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเรามาเนี่ยก็ลองลองเทสลองนั่งให้ดูหน่อยครับ
อ่านี่ครับ ตรงนี้จะเรียกว่า ห้อยขา นะครับ
อืม
ห้อยขาก็จะ
อ่าฮะ
ประมาณนี้
อือฮึ
นะครับ ก็จะมีชามก๋วยเตี๋ยว ก็ชมวิวบรรยากาศ
อ่า
ทุ่งนา แล้วก็มี
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมครับ
มีครับ
อ้าวเหรอฮะ
มีก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนึกว่าแค่เนื้อย่างแค่อาหารตามสั่ง
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่จะมีเฉพาะช่วงช่วงเช้ามาจนถึงบ่าย
อ๋อ
พอเย็นจะเป็นหมูกระทะแล้วครับ
ตั้ง อืม
ใช่
คือตั้งแต่สิบนาฬิกาจนกระทั่งถึงประมาณสักสามสี่โมงเย็นก๋วยเตี๋ยว
อ้าวใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหลังสิบหกนาฬิกาเป็นต้นมาก็จะเป็นเนื้อย่างปลาเผา
ใช่ครับผม
อ่าประมาณนี้เนี่ยครับคืออยากจะเห็นมุมมองแล้วก็บรรยากาศรอบๆครับ รู้สึกภูมิใจและพอใจกับผลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นไหมครับนี่
ก็ ภูมิใจครับ
อืม
ก็รู้สึกว่าที่สร้างนี่ไม่ได้คาดหวังว่าให้มันเสร็จภายในทัน ทันปีทันปีนี้หรอกครับ
อือฮึ
ก็คาดหวังว่าอีกหลายๆปี
อือฮึ
แต่ด้วย เราตั้งใจ
ครับผม
แล้วก็ญาติญาติก็อยากเห็นมันเสร็จ
อือฮึ
คือคนที่มาทำงานนี่คือ พูดได้ว่าแทบจะไม่เอาค่าแรงเลย
โอ้
ช่วยกันแบบใจจริงๆเลยครับ
ช่วยทำด้วยใจเนาะ
ช่วยกันใจจริงๆมีแต่ญาติกันทำช่วยกันเชื่อม
อืม
ผมแค่เป็นคนออกแบบดีไซน์อย่างเดียว
อือฮึ
ส่วนเขาก็จะเป็นคนทำ
แต่พอเสร็จแล้วรายได้ก็จะเข้ามาหาเขา
ถูกต้องครับใช่เขา
นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่เรียกว่ามันมันได้มากกว่าคำว่าค่าแรงมั้ง
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมผมคิดอย่างนั้นนะ เนี่ยครับตรงนี้ส่วนปลาในสระนี่ปลาเยอะนะ
ปลาเยอะมากครับปลาเยอะ
อืมปลาเผาอะไรต่างๆก็อยู่ในนี้ใช่ไหม
อยู่ในนี้เลย <laughs> อยู่ในนี้เลย
<laughs> แสดงว่าไอ้ช่วงเช้าที่เรา ไม่ได้ขายบางครั้งอาจจะมีการทอดแหหว่านปลาขึ้นมาทำเป็นปลาเผาใช่ไหม
ฝั่งนู้นครับจะเป็นปลาที่เราใช้ทำปลาเผา
ไอ้ที่เราไปเดินดูเมื่อกี้ฝั่งด้านนู้นอืมตรงนี้จะเป็น
ใช่ครับ ฝั่ง ฝั่งนี้มันยังเล็กอยู่เราก็จะคัดไซส์ไปเลี้ยงฝั่งนู้น
อ๋อ อือฮึ
เป็นเลี้ยงอยู่ในกระชังพอเราจะเอาขึ้นมาทำอาหารก็ก็คัดขึ้นมา
ครับผม อืม เป็นประมาณนี้
ใช่ครับ
นี่แหละครับคือไอเดียของคนรุ่นใหม่คนหนึ่งวิศวะไฟฟ้านะครับแล้วก็อยากจะให้ชุมชนมีอาชีพอย่างยั่งยืนนะครับก็เลยนำในสิ่งที่เรียกว่าการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับและสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นและก็ เห็นผลแล้วกับสิ่งที่น้องได้ทำวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องโอ๊หรือน้องอดิศักดิ์เป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้รายละเอียดในวันนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็แวะกันเข้ามาได้ครับอยู่ที่บ้านนารุ่งนะครับตำบลนารุ่งอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์กับร้านนู่นเลยครับเห็นไหมครับมองไกลๆ เสี่ยวเอ้อห้อยขานารุ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกทุกคนครับผมสวัสดีครับ ผมต้องไปสั่งเนื้อย่าง
<laughs> เดี๋ยวผมจัดการให้ครับไม่ต้องห่วง
อืมโอเคครับ